พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องจ๋า มื้อนี้สุดนอนแต่บ่ได้นอนอีกแล้วจ้า ชาบูยั่วๆ รอบดึกกันไปเลยจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปาก็บ่ได้นอนอีกดอกจ้า หิวข้าวจ้าพี่น้องจ้า นอนไม่หลับเนาะจ้า สิพาพี่พาน้องมากินชาบูจบเจือจ้าพี่น้องจ้า มีหัวเชื้อน้ำดำของมิสเตอร์เคเนาะจ้า กินเหลือจากรอบก่อนนั่นล่ะจ้าพี่น้องจ้า เบิ่ง ผักนางอังหญ้านี่มาจากสวนอีย่าบดเบิดซุอย่างเด้จ้ะพี่น้อง <laughs> มีแต่ต้นหอมนี่ล่ะจ้ะ บ่ได้มาจากสวนอีย่าบดเนาะจ้ะ แล้วก็มีผักบุ้งด้วยเนาะจ้ะ ผักบุ้งอยู่ในถังน้ำแข็งจ้า ของหมู่นี้นี่คือบ่ได้ซื้อเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ผักนี่คือมีตลอดถังเลย ในช่วงหน้าหนาวเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ว่าแต่เบิดแหน่จักหน่อยก็ไปลักของอีย่าบดมา เบิ่ง ผักกาด ผักกวางตุ้งนี่จ้ะพี่น้องจ๋า กวางตุ้งฮ่องเต้ติที่พี่น้องบอกนั่นเนาะจ้ะ สาวปาก็ไปเก็บเอาจากสวนอีย่าบดนั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ย ใส่กับชาบูจ้ะพี่น้อง แล้วเฮาก็ใส่กับหมูเนาะจ้ะ หมูพวกนี้สิเป็นหมูกิโลเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า สาวปาซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้จ้า เบิ่ง ก็บ่ได้คิดว่าสิกินมื้อนี้ดอกพี่น้อง แต่ว่า เอ้ย คิดไปคิดมา <laughs> นอนก็บ่หลับจ้ะพี่น้องจ๋า ก็เลยไปได้ชาบูน้ำดำของมิสเตอร์เคอันนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า พี่ๆ เอฟซีก็ถามกันเข้ามาหลายเด้อ ที่สาวปาถ่ายคลิปลงรอบก่อนน่ะเนาะจ้ะ ทักมาถามสาวปาว่าขอรีวิวน้ำซุปอันน้ำดำของมิสเตอร์เคเนี่ย เอาแบบจริงใจเด้อสาวปาว่ามันเป็นจังใด สาวปาก็รีวิวแบบจริงใจนี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า ก็มันแซ่บอีหลี เบิ่ง ใส่หน่อยๆนะพี่น้อง คือมันเข้มข้นมาก แล้วก็น้ำจิ้มงาเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นสิแถมมาให้น้ำจิ้มงาคั่วสูตรญี่ปุ่นแซ่บจ้ะ แต่ว่าสาวปานี่บ่ได้แบ่งบ่าวนัดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> มันมีห่อเดียวเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ย สิได้สั่งมาไว้อีหลีนั่นล่ะ น้ำจิ้มงาอันนี้แซ่บอีหลี บอกบ่าวนัดว่าให้เขากินผู้เดียวเด้อ เจ้าของกินน้ำจิ้มสุกี้ธรรมดาว่าซั่นว่า บ่าวนัดก็เลยบอกว่า เออ กินโลดเจ้าของนั่น เขาบ่แย่งดอก เขาบ่มักปานใดน้ำจิ้มงาว่าซั่น เอา สาวปาก็เลยว่า เอา สิให้ซิมนำ บ่ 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 กินเลย <laughs> มันจังซี่แหมจ้ะพี่น้อง โอ้ย พี่เอฟซีก็เลยสิมาด่ามาข่อยว่าแบบบ่แบ่งผัวกินอีกเนาะจ้ะพี่น้อง ลาวบ่กินเด้อจ้ะ ลาวบ่ยอมกินเอง ลาวบอกว่าย้านสาวปาบ่อิ่มมาจังซี่แหม <laughs> อันนี้เต็มหม้อโบโกก อยากสิบอกว่ากินอยู่สองคนจ้ะ กินกันสองคนกับลิงน้อยหนึ่งตัวเนาะจ้ะพี่น้อง ที่แรกนั้นสาวปาถ่ายช่องบ่าวนัดไปแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เหลือส่ำนี่ล่ะจ้ะ ก็เลยมาถ่ายช่องเจ้าของจ้ะ ช่วงนี้มีอีหยังก็แบ่งปันกันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แบ่งปันกันถ่ายจ้ะ <laughs> จังใดก็ฝากไปติดตามช่องลาวแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ช่องบ่าวนัดพาจวดเนาะจ้ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวนัดนำแหน่จ้ะ น้องใหม่หัดขับเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ลาวก็ค่อยได้ลงคลิปปานใดดอกจ้ะ แต่ว่าก็อยากเฮ็ดคือเมียเนาะจ้ะ เพราะว่าลาวเฮ็ดงานประจำ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจลาวแหน่เด้อจ้า